สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆเพิ่งปรับสภาพเสร็จหนึ่งคันนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับร้อยนะสำสำหรับใครที่อยากได้แบบสภาพนี้นะครับยางหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนของเหลวยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายนะครับ ผมให้ราคาพิเศษนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทถ้วนนะครับ ส่วนถ้าเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ รวมท่อซิ่งรวมหน้ากากรวมเปลี่ยนยางหน้านะครับ ผมขายที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับ เป็นยันม่านะครับ สามสิบเก้า แรงม้า รุ่นนิยมใช้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวนี้ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยมาดูสภาพรอบๆคันครับ พวก พวกสีคานล่างสีล้อนะครับ เราเก็บเพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนตัวนี้สีฝากระโปรงนะครับ จะเป็นสีเดิมๆ เงาๆเลยครับ อ่ารถถือว่าเนื้อตัวมาค่อนข้างสวยนะครับ อ่า ค่อนข้างสวย ค่อนข้างสะอาด แล้วเราก็ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับ นี่ พวก mark อะไรต่างๆนะครับ มาดู อันนี้นะครับ เป็นเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย อ่า มาดูชุดท้ายครับ ดูชุดท้ายนะครับ นี่ครับ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บนะครับ พวกชุดท้าย พวกสลัก อันนี้มาเดิมๆนะครับ ใครที่จะซื้อตามสภาพนี้นะครับ คือไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มเติมแล้ว นอกจากระบบไฟก็จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ ส่วนถ้าเก็บเช็คเปลี่ยนยางน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ สองเจ็ดเก้า อ่ะ ฟังเสียงเครื่องครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ